สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้ รอบนี้เราจะไปเลขล่างกันเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันในส่วนเลขล่างนะคะ ปักหลักสิบล่างชุดนี้นะคะห้าสิบเจ็ดหลุดเจ็ดชุดเก่า ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งเป็นยังไงคะงวดที่แล้วเป็นอย่างไรท่านใดที่ได้เคยดูเคยใช้ สองตัวล่างออกหนึ่งหกวาซานใช่ไหม หนึ่งหกค่ะ อ่าสง่าสเงยกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่านนะ สง่าสเงยกันเลยทีเดียว เรามาดูกันนะคะว่าสิบหน่วยล่างของเราในสูตรหลักสิบมีให้เห็นไหมคะหลักสิบนะคะคือเลขหนึ่ง หนึ่งมีให้เราได้เห็นได้ใช้และตัว ตัดก็แสดงว่าสูตรที่สองไม่เข้านะคะรอบนี้นะคะมาอยู่ใน ตัวรองนะคะมาอยู่ในตัวรอง นะคะเลขหนึ่ง นี่แหละที่ดิฉันให้เน้นคือหนึ่งสองสามเนี่ยเห็นไหม มาเข้าตัวเน้นคือเลขหนึ่งนะคะทุกท่านนะ อ่าสูตรที่หนึ่งเอาอยู่นะคะไปต่อ เออ สมซื่อสมซื่อสมซื่อ สมซื่นสมซื่น มีเลขหนึ่งให้เราได้เห็นได้ใช้นะคะหนึ่งก็อยู่ในตัวที่เน้น ส่วนชุดนี้ออกหนึ่งหกเลยนะเนี่ยเห็นไหม อ่ะ แล้วสูตรที่สองราคะเป็นอย่างไรเป็นเยี่ยงไรนะคะเรามาดูกัน สูตรที่สองนะคะเลขที่ออกในสองตัวล่างก็คือหนึ่งหกเด้อ หนึ่งกับหกหลักสิบคือเลขหนึ่ง มีแต่เลขหกนะคะหลักสิบไม่มีนะคะเลขหนึ่งไม่มีสูตรนี้รอบนี้หลุดนะคะสูตรที่สองหลุดก่อนหน้านั้นก็ถูกที่เลขสามอยู่นะ หลักสิบสูตรนี้ รอบที่ผ่านมาตัวเลขตัดเข้านะคะอ่ะ ศูนย์เก้าก็มีนะคะเข้าเลขหลักสิบคือเลขศูนย์ อันนี้เลขสามในหลักสิบ มีนะคะ ดิฉันดูผิดอันนี้เป็นหลักสิบดิฉันไปเขียนตัวนี้ด้วย นี่ค่ะ สูตรหลักสิบของสูตรที่สองก็ถือว่าโอเคอยู่นะ จะมีสลับหลักบ้างก็ไม่บ่อยนะคะ อ่ะ รอบนี้ออกเก้าเก้าใช่ไหมคะศูนย์เก้าแล้วก็เก้าเก้าใช่ปะ เก้าเก้า แล้วก็มาศูนย์เก้าโอเค เก้าเก้าหลักสิบไม่มีเลขเก้าเลยนะคะสูตรที่สองนี่หลุดช่วง หนึ่งงวดแล้ว หนึ่งงวด สองงวดโอ้หลุดสองงวดติดนะคะสำหรับชุดนี้นะชุดที่สองเนี่ยแต่ชุดที่หนึ่งยังอยู่นะคะชุดที่หนึ่งยังไปได้นะคะนี่เก้าเก้ากับเจ็ดหนึ่ง เก้าเก้าเขามีสองดอกนะมีสองรอบนะคะทุกท่านนะ อ่ะ ส่วนชุดนี้ เข้าเข้า อ่ะมีรอบศูนย์เก้าหลุด เก้าเก้ามา เก้าเก้ามี เอาง่ายๆก็คือ ไม่สูตรใดก็สูตรหนึ่งมีมาให้เห็นแน่นอนในชุดนะคะบอกเลย ไม่มีพลาดสองสูตรประกบกัน มาก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปคิดคำนวณให้ดูดิฉันขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube เราก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูเนาะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมา ขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วย กดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะท่านใดที่ชื่นชอบการคิดคำนวณ ชุดหรือสูตรพวกนี้ก็เอาไปพิจารณากันได้นะคะแชร์ไปที่เพจหรือ Facebook หรือว่าไลน์ของตัวเองได้นะคะมาเราจะมาลุยกันดูสำหรับชุดนี้นะคะ เลขบวกหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสองนะคะหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสอง มาดูสิบหกมิถุนายนนะคะเราจะทำย้อนหลังแค่งวดเดียวงวดต่อมาก็จะเอาไปใช้เลยนะคะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสาม บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะคะหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสอง มาเรามาดูกันสูตรนี้ใช้หลักหมื่นเทียบหมื่นคืออะไรคะหมื่นคือเลขหก นำเลขหกตัวนี้ไปเทียบต่อได้เลยนะคะ เลขหกตัวนี้นะ ไปเทียบต่อเลยหกไปบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด แปดบวกสามได้เท่ากับสิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งใช้เลขหนึ่งตัวเดียวนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง สองบวกสองได้เท่ากับสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวเลขทั้งหมดหกตัว แปดศูนย์อ่ะแปดหนึ่งสองสี่ เรามาดูกันนะคะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ รางวัลที่หนึ่งออกเก้าสองสองหกศูนย์ห้าสองตัวล่างออกหนึ่งหกค่ะ <coughs> หลักสิบคือเลข หนึ่งเจ้าค่ะทุกท่านค่ะ มามีให้เราได้ใช้ ไปต่อ เรามาดูรอบดีเดย์ของเรานะคะ ทุกท่านนะ จัดจัดจัดให้คนกำลังดูดีๆบอกเฮ้ยมึงจะพูดเสียงดังทำไมเนี่ย <coughs> จัดให้คนตื่นค่ะ สองค่ะ เลขสองตัวนี้คือตัวที่เราจะนำไปบวกเพิ่มนะคะ บวกรหัสหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ สองตัวนี้ไปบวกเพิ่มค่ะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะคะ สามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่ สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปด แปดบวกสองได้เท่ากับสิบก็คือศูนย์ ตัวเลขที่เราจะใช้ก็คือเลขสอง สาม สี่ เจ็ด แปด แล้วก็ศูนย์นะคะ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ทีนี้เรามาดูกัน เรามาดูกันนะคะว่า สูตรปักหลักสิบล่างนะคะ ปักหลักสิบล่าง ห้าสิบเจ็ดงวดนะคะสำหรับสูตรนี้หลุดเจ็ดงวด เป็นสูตรเก่าดั้งเดิมที่เราใช้กันอยู่ประจำนะคะ เรามาดูหลักสิบมีเลขอะไรบ้างคะ สูตรที่หนึ่ง หลักสิบ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด แล้วก็ศูนย์นะคะ ทีนี้เรามาลุยในสูตรที่สองต่อนะคะ หลักสิบ หลักสิบสูตรที่สองชุดที่สองนะคะ สูตรนี้เดินมาหกสิบสามงวดหลุดสิบเอ็ดงวดนะคะ สูตรนี้เดินมานานเหมือนกันพอสมควรนะคะ วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรนี้ใช้หลักร้อยบวกสิบบนนะคะร้อยกับสิบบนบวกกัน แล้วก็หน่วยที่สอง แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะคะ สิบสามเราจะใช้เฉพาะเลขสามตัวนี้มาบวกเพิ่มนะคะ อ่ะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งและบวกหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว อ่ะขออนุญาตเขียนทีเดียวเลยก็แล้วกันนะคะทุกท่านนะ อ่าทีนี้เรามาลุยกันดู เลขสามตัวนี้คือตัวที่เราจะเอาไปใช้นะคะ สาม ไปบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับหก หกบวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปดนี่ค่ะตัวเลขของเราได้ประมาณนี้นะคะ ไปดูผลที่ออกในสูตรที่สองนะ ชุดที่หนึ่งของเราถูกไปแล้วเหลือชุดที่สองนี่แหละจะเป็นยังไงมาดูกัน หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกเก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้า สองตัวล่างออกหนึ่ง หกค่ะ หลักสิบคือเลขหนึ่งผลปรากฏว่ามีแต่เลขหกหลักหน่วยค่ะทุกท่านค่ะ ไม่มีเลขหนึ่งเลยนะคะรอบนี้หลุดนะคะหลักสิบหลุดสูตรที่สองนะ มาดูในส่วนสูตรที่อ่าในชุดดีเดย์นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ยังถูกดีๆอยู่รอบนี้หลุดอีก ทีนี้ถูกแน่นอนนะคะมาแน่นอนเข้าแน่นอนได้แน่นอนใช้ได้แน่นอนนะคะทุกท่านนะ หกบวกศูนย์ได้หก หกไปบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ อ่า ได้เลขเจ็ด เจ็ดตัวนี้เอาไปบวกเพิ่มนะคะ เรานำไปใช้เพิ่ม ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ได้ตัวเลขมาเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองนะคะนี่คือหลักสิบบนรอบดีเดย์นะคะทุกท่านนะ ปักหลักสิบบนค่ะ ชุดที่สองนะ สูตรนี้มาหกสิบสามนะคะหกสิบสามงวด แต่หลุดไปสิบเอ็ดนะคะทุกท่านนะหลุดสิบเอ็ดงวด อันนี้คือชุดสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองท่านใดชอบตัวนี้ชุดนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ในหลักสิบล่าง ทีนี้เราอ่ะสิบล่างค่ะสิบล่างค่ะพี่จ๋า บ้านเลขบนไปแล้วตอนนี้ติดเลขบนแล้วทำเลขบนเยอะ อ่าล่างนะคะทุกท่านนะ เลขล่างนะ เดี๋ยวจะมี เอฟ ซี มาบอกตกลงเป็นบนหรือล่างแต่ที่จริงนะทุกท่านก็ดู ดูที่ดิฉันบอกตอนนี้สูตรอะไรไม่ใช่เข้ามาแล้วก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะคะเออดิฉันก็ทำชินมันก็เลยกลายเป็นว่าเขียนผิดไป ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อย่าถือสาดิฉันเลย บางทีมันก็มีอะไรคิดในสมองเยอะแยะนะคะท่านดูอย่างเดียวท่านก็ลอง ดูว่าเป็นอะไร บ้างแค่นั้นเองนะคะเจ็ดแปดเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่คือสูตรที่สองนะคะ เรามาตัดกันเลยทีนี้สองมีไหมสองมี สามไม่มีสี่ไม่มีเจ็ดมี แปดมี เก้าไม่มีศูนย์มีไอ้ยะ สองเจ็ดแปดศูนย์ สองเจ็ดแปดศูนย์นะคะนี่คือหลักสิบล่างรอบนี้นะคะสองเจ็ดแปดศูนย์ตัวกันล่ะคะ ห้ามทิ้งนะตัวกันก็ห้ามทิ้งเอาเป็นตัวสำรองนะคะ สาม สี่ เก้า อะไรเนี่ย เก้าหนึ่งค่ะ สามสี่เก้าหนึ่งค่ะอันนี้เจ็ดสองเจ็ดแปดศูนย์รอบที่ผ่านมาก็สี่ตัว เหลือสี่ตัวทีนี้เรามาดูตรงนี้กันดีกว่า เราจะมาดูตรงที่ ไม่ใช่แต้มนะคะ เมื่อกี้ดิฉันคิดว่าจะเอาอะไรมาประกบดู เดี๋ยวนะ ชนชุดนี้ค่ะ ดับสิบล่างนะคะเอามาชนกับชุดนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้า ตัวที่ไม่ชนดับเลยคือสองกับเก้านอกนั้นชนดับตรงนี้หมดเลยนะคะศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าเนี่ย ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เหลือสองกับเก้าที่ยังไม่ชนดับเลย ถ้ามาก็เน้นได้ก็คือสองกับเก้าแต่เรามาดูกันตรงนี้ก่อนดีกว่าตัวไหนจะมีสิทธิ์มามากกว่ากัน อ่ะ ศูนย์มีเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมมีศูนย์ ศูนย์ชน หนึ่ง หนึ่งมีสองมี สามมี ห้าไม่มีเก้ามี นี่มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะคะสอง สาม เก้า หนึ่ง ไม่ใช่สี่ตัวสอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ห้าตัวเลยนะคะ ห้าตัวเลยคือที่เป็นตัวเน้นนะในหลักสิบ อ่ะเราลองมาดูกัน มีสองมีศูนย์มีสามมีเก้าแล้วก็หนึ่งนะคะ นี่ดิฉันจะลองเน้นให้ทุกท่านดูนะว่าจะมาอีกไหมรอบนี้ แล้วทีนี้เรามาดูกันในส่วน เดี๋ยวนะ สิบหน่วยล่างค่ะ ดับสิบหน่วยล่างนะคะทุกท่านแล้วก็ดับล่างทุกหลัก สิบกับหน่วยล่างเหลือศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า ห้า ซึ่งชนกับตัวนี้มีอะไรบ้างคะ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์มี สี่มี หกไม่มี เจ็ดมี เก้ามี ห้าไม่มี กลายเป็นว่าตัวที่ชนซ้ำก็คือเลขศูนย์นะ ศูนย์กับเก้านะคะ มีศูนย์กับเก้าที่เป็นตัวชนซ้ำนะคะ สูตรนี้ที่ชนทั้งหมดเลย คือความหมายก็คือชนทั้ง ชุดนี้แล้วก็ ดับสิบ ล่างนะคะ ชุดนี้ รวมทั้งหมดทั้งมวลนะ สองไม่มีหลักสิบเห็นไหม เจ็ด เจ็ดสูตรนี้สูตรนี้ไม่มีนะคะสูตรนี้ดับแล้ว เจ็ดนี้ไม่น่าไม่น่ามีนะคะเพราะว่าไปชนดับชุดนี้ เพราะชุดนี้ถ้าได้ดับหลุดผ่านมาแล้วก็คือจบเลยนะคะ กว่าจะผ่านกว่าจะกว่าจะดับซ้ำอีกทีหนึ่งหลุดซ้ำอีกทีหนึ่งก็อีกนาน นะคะเชื่อมั่นได้นะคะดับหลักสิบล่างชุดนี้นะ ตัวที่จะตัวที่มาผสมในชุดหลักหน่วยเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์ที่ว่าจะดับ ดับหลุด ง่ายกว่านะคะสำหรับดับหลักสิบเนี่ยโอเคเลยนะสำหรับชุดนี้นะหมายถึงโอเคเลย อ่ะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่คือชนสามสูตรเลย สี่ สูตรนี้ไม่มีนะคะสูตรนี้มี อ่ะ อันนี้ไม่มีสี่นะสี่ดับไปเรียบร้อย หก หกสูตรนี้ดับไปแล้ว เจ็ดสูตรนี้ดับไปแล้วเก้า เก้านะมี เก้าชุดนี้ก็มีอ่าตอนนี้คือชนที่น่าสนใจก็คือศูนย์ ศูนย์กับเก้านะคะ เพราะสูตรนี้เก้าก็มีศูนย์ก็มีศูนย์นี้ก็มีเก้ากับศูนย์เห็นไหมคะ น้ำหนักดิฉันคิดว่าน่าจะอยู่ที่เลขเก้า ห้าสูตรนี้ก็มี แต่สูตรนี้ไม่มีห้าในหลักสิบ นะคะ คือศูนย์กับเก้าอ่ะเอาง่ายๆศูนย์กับเก้าน้ำหนัก น้ำหนักที่จะมาในสองในหลักสิบมี มีเยอะนะคะ อ่าตัวนี้ก็ชนสอง สองตัวนี้ก็อย่าทิ้งนะสองตัวนี้ก็อย่าทิ้งนะคะ ที่ไม่ชนดับเลยก็คือ มีเลขสอง กับเลขเก้าที่ไม่ชนดับเลยนอกนั้นก็คือศูนย์ ศูนย์หนึ่งยังมีชนตรงนี้นะ สามก็มีชนดับทุกหลักห้าก็มีชนดับทุกหลัก กลายเป็นเหลือสองกับเก้า แต่สูตรนี้ของเราต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมานะคะระหว่างศูนย์กับเก้าเนี่ยต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมานะคะ <coughs> จำไว้ดีๆนะคะศูนย์กับเก้าไม่ทราบว่าตัวไหนจะมานะคะ น้ำหนักอยู่ที่เลขศูนย์กับเลขเก้านะคะณตอนนี้ในหลักสิบล่างนะ อ่ะ ถ้าเราจะเอามาผสมแต้มนะอ๋อเดี๋ยวดับล่างทุกหลักเรายังไม่ได้ดู เพราะดับล่างทุกหลักของเรานี้คือ หมายความว่าตัด ปรับปรับใหม่อยู่สองสูตรแล้วนะคะทีนี้ตอนนี้ แปดนี้ดับแน่นอนนะแปดนี้ดับแน่นอน ล่างนะ แต่จะดับเอาอยู่ไหมหรือว่าจะหลุดซ้ำก็ไม่ทราบ อ่าอันนี้ก็มีในหลักสิบล่างมีแปดแต่ แต่ตัดอ่าไปอยู่ตัวเด่นซะด้วยนะสองเจ็ดแปดศูนย์เนี่ย หลักสิบก็คือศูนย์นะเห็นไหม ศูนย์ชนทั้งหมดสี่สูตรเลยนะคะทีนี้ศูนย์ หนึ่งมี สามมี สี่มีเจ็ดมีไอ้ยะ เก้ากับห้าเป็นตัวรองที่น่ากลัวนะตัวรองเก้ากับห้าเป็นตัวรองที่น่ากลัวเก้ากับห้าเนี่ย แต่เก้าตัวนี้ ดับไปแล้วนะ แต่คิดว่า สูตรอื่นๆเขาก็มีนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า เก้ากับศูนย์ก็น่ากลัวเช่นกัน แต่ศูนย์กับเก้านี้ชนทุกสูตร แต่สูตรนี้มาชนทั้งหมดเลยศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดมีหมดเลย ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนี้มีหมดเลย และเก้าก็มีด้วยในตัวรองนี้นะ ชอบศูนย์หรือชอบเก้า ลองพิจารณากันดู เอาไปใช้ดูนะคะ โอ้อยู่ดีๆปวดหัวขึ้นมาอีกแล้ว อ่า ปีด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 ขึ้นมาเลย หลักสิบของเราคือสองเจ็ดแปดศูนย์นะคะตัวรองก็คือสามสี่เก้าหนึ่งมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวนะคะในหลักสิบล่างรอบนี้นะคะ จะมาในชุดเน้นหรือชุดรองนะคะแต่ดิฉันก็ เน้นไปตามนี้ให้แล้วนะคะทุกท่านนะสอง สอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง แต่ตัวเน้นจริงๆที่ชนจริงๆก็คือเลขศูนย์กับเลขเก้านะคะคือชนทั้งสามหรือสี่สูตรเลยนะคะเน้นไปตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปต่อไปก็คือ ปักหลักสิบล่างนะคะในรอบต่อไปฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่านนะกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยนะคะถ้าชอบก็นำไป แชร์ในเพจหรือ Facebook หรือว่า ไลน์ ของตัวเองได้เป็นการเก็บข้อมูลส่วนตัวนะ เวลาว่างๆก็นั่งทำเล่นๆได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันในคลิปหน้าสำหรับรอบนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไป ตัดกับแต้มเอาอีกทีนะคะ ให้ได้ตัวเลขออกมาก่อนทั้งสองชุดนะคะ สวัสดีค่ะ